สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับทุ่งนายายนัยอีกคือเก่า วันนี้นะ <laughs> ยายนัยเผาหน่อไม้ ยายนัยเผาหน่อไม้ เป็นการถนอมอาหาร เก็บไว้ได้กินโดน ฤดูกาลของหน่อไม้ เผาแล้วแล้วยายนัยก็มานั่งปอก ปอกแล้วก็สิเอาไปนึ่ง ปอกแล้วก็สิเอาไปนึ่ง หลังจากที่เฮาเผาแล้ว ปอกแล้วก็สิเอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อ แล้วก็สิเก็บใส่ถุง ใส่ถุงห้อยไว้ ใส่ถุงห้อยไว้ได้กินโดนๆ เป็นหยังว่าเผาแล้วเป็นหยังคือต้องเอาไปนึ่ง <laughs> เผาแล้วคือสิได้เอาไปนึ่ง นึ่งเพื่อฆ่าเชื้อ เวลาเฮาเอามาเฮ็ดจั่งซี้ก็จะบ่รู้ว่ามันถืกหยังแหน่ บัดทีนี้ถ้าเฮาเอาไปเก็บไว้เลย มันสิเฮ็ดให้หน่อไม้เฮาเน่า เฮ็ดให้หน่อไม้เฮาบ่งาม หน่อไม้มันก็สิเน่าสิหยัง เฮาก็ต้องผ่านความร้อนอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ แล้วก็เก็บใส่ถุงห้อยไว้ ห้อยไว้ ยามนั้นเฮาก็มาเคี่ยน แล้วก็ต้ม เฮ็ดซุป เฮ็ดแกง เฮ็ดหมก เฮ็ดหยังได้ งัวน้อยก็กวน <laughs> จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตทุ่งไฮ่ทุ่งนา <laughs> เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ งัวน้อยกวน งัวน้อยกวน โอ้ย โทรศัพท์ก็คว่ำหน้าลงไปแล้ว <laughs> อยู่กับเลี้ยงทั้งเลี้ยงงัว อันนี้ก็สิเป็นงัวพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยอยู่ดอก แต่เขาหังมักอยู่นำคน เป็นเด็กน้อยขี้ดื้อ เบิ่ง เบิ่ง ว่าแต่ปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้เขาต้องมากิน เขาต้องมากิน ต้องมากวน ต้องมาอยู่นำจั่งซี้ล่ะ นี่ ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง เบิ่งเขา เดี๋ยว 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 ไนกี้ อ่ะ โชว์หล่อหน่อยครับ โชว์หล่อหน่อย ขอโชว์หล่อ โชว์หล่อ โชว์หล่อ โชว์หล่อให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ความหล่อของลูกชายยายนัย ทุ่งนายายนัย <laughs> อยู่กับงัว หลังจากปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอามานึ่ง เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ แล้วก็สิใส่ถุงแพ็คไว้ เก็บไว้ได้กินนอกฤดูกาล เป็นการถนอมอาหาร ช่วงหน่อไม้หลาย เป็นการถนอมอาหารเพื่อเก็บไว้กิน เก็บไว้กินในนอกฤดูกาล ในยามที่มันบ่มี ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ก็จะนึ่ง นึ่งเพื่อผ่านความร้อนให้เขาได้ ฆ่าเชื้อฆ่านี่ แล้วก็ค่อยสิใส่ถุง แล้วก็นึ่งถุงอีก แล้วก็ค่อยสิได้ห้อยไว้อีกเทื่อหนึ่งนะจ๊ะ หลังจากที่เฮานึ่งแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิมาใส่ถุง ใส่ถุงประมาณนี้ ใส่ถุง แล้วก็เอาไปนึ่งอีกรอบหนึ่ง ก็จะมานำมานึ่งอีกรอบหนึ่ง เพื่อฆ่าเชื้อกับถุงกับรอบๆ ข้าง แล้วค่อยสิห้อยไว้ เก็บไว้กินได้อีกเป็นปีๆ จ้ะ อันนี้คือได้น้อยก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ เป็นการถนอมอาหารของฤดูกาลหน่อไม้ นี่คือหมู่ที่เฮ็ดไว้แล้ว หน่อไม้ หน่อไม้ทุกอย่าง บ่ว่าแต่สิเป็นหน่อไม้หยัง สามารถเฮ็ดเก็บกิน เก็บไว้กินนอกฤดูกาลได้ในหลายรูปแบบ เป็นการถนอมอาหาร จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุ่งนายายนัยด้วยจ้า สวัสดีค่ะ